สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธมนวรรณ เคยสนิทนะคะ รหัสนักศึกษา 1810217300031 ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงินนะคะ เริ่มจากการวิเคราะห์สภาพคล่องทางการเงินค่ะ แล้วก็เริ่มจากอัตราส่วนเงินทุนหมุนเวียนนะคะ เท่ากับ 0.8 เท่า 9 เท่านะคะ ซึ่งมีน้อยกว่าค่าเฉลี่ยค่ะ เกิดจากสินทรัพย์หมุนเวียนนะคะ มีน้อยกว่าหนี้สินค่ะ ทำให้กิจการเนี่ยอาจจะเกิดสภาพคล่องในปีหน้านะคะ ซึ่งส่วนสินทรัพย์ส่วนใหญ่อาจจะเป็นพวกสินค้าคงเหลือแล้วก็ลูกหนี้ค่ะ แนวทางในการ แก้ไขนะคะ ก็คือกิจการเนี่ยควรขายสินค้าออกไปให้ได้โดยเร็วที่สุดนะคะ หรือว่าอาจจะเน้นส่งเสริมการขายค่ะ กิจการนะคะควรกู้ยืมเงินระยะยาวนะคะ เพราะทำให้กิจการสามารถผ่อนชำระหนี้ได้นะคะ แล้วก็มีดอกเบี้ยที่ต่ำนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ 1.2 ค่ะ อัตราส่วนเงินทุนหมุนเวียนเร็วนะคะ เท่ากับ 0.49 0.47 เท่านะคะ ซึ่งถือว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมค่ะ เพราะว่าเกิดจาก สินค้าคงเหลือค่อนข้างสูงค่ะ แล้วก็สินทรัพย์ส่วนใหญ่เนี่ยที่เปลี่ยนเป็นเงินได้ส่วนมากจะเป็น ลูกหนี้ค่ะ แต่ว่าลูกหนี้อาจจะบางส่วนอาจจะเรียกเก็บเงินไม่ได้ค่ะ แนวทางในการแก้ไขปัญหานะคะ ก็คือ กิจการเนี่ยต้องตั้งค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญของลูกหนี้ไว้ให้เพียงพอนะคะ เพราะว่า เพื่อที่จะได้ยอดลูกหนี้ที่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ ควรกู้ยืมเงินในระยะยาวนะคะ เพราะว่าจะทำให้กิจการเนี่ยสามารถหมุนเวียนเงินได้เร็วขึ้นค่ะ 1.3 นะคะ ก็คือ ระยะเวลาเฉลี่ยในการขายสินค้าค่ะ ซึ่งมีระยะ ทั้งหมด 53 วันนะคะ ซึ่งมีค่าเฉลี่ย ที่สูงกว่าอัตราอุตสาหกรรมนะคะ 38 วันค่ะ โดยสินค้าคงเหลือเนี่ยประกอบด้วยพวกวัตถุดิบค่ะ แล้วก็ วัสดุสิ้นเปลือง สินค้าสำเร็จรูปนะคะ แต่ว่า มีการเก็บนะคะสินค้าก่อนขายค่อนข้างนานค่ะ อาจจะทำให้สินค้านะคะของบริษัทเนี่ยเหลือเป็นจำนวนมาก แล้วก็อาจจะทำให้สินค้าเนี่ยเสื่อมสภาพ อาจจะหมดอายุก่อนที่จะขายได้ค่ะ แล้วก็ในการเก็บสินค้าเนี่ยก็ต้องมีการรักษาสินค้า อาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายตรงนี้เพิ่มค่ะ แล้วก็ แนวทางการแก้ปัญหานะคะ กระตุ้นให้ผู้บริโภคก็คือกระตุ้นการส่งเสริมการขายเพื่อที่จะให้ขายสินค้า ที่มีอยู่ออกไปให้เร็วที่สุดนะคะ อาจจะเน้นการส่งเสริมการขายนะคะจัดโปรโมชั่นค่ะ ซื้อ 1 แถม 1 นะคะ หรือว่า มีส่วนลดนะคะ เพราะว่า โปรโมชั่นเนี่ยควรจัดในฤดูหนาวอะค่ะที่สินค้าที่เขามียอดขายต่ำค่ะ ค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นระยะเวลาเฉลี่ยในการเก็บหนี้นะคะ ซึ่งกิจการเนี่ยใช้เวลาการเก็บหนี้นะคะถึง 50 วันนะคะ ซึ่งมีค่าสูงกว่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมถึง 25 วันนะคะ ทำให้กิจการเนี่ยมีความสามารถเก็บลูกหนี้ได้ช้าค่ะ แต่ว่าลูกหนี้ที่พบเนี่ยถึงจะสูงแต่ไม่น่าเป็นห่วงค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย เป็นลูกหนี้ที่ยังไม่ครบกำหนดชำระหนี้อะค่ะ ทำให้กิจการเนี่ย มีการคาดไปแล้วว่าสามารถเรียกเก็บจากลูกหนี้ก็คือได้ทั้งหมดอย่างแน่นอนนะคะ จึงไม่ตั้งค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญนะคะ แต่ว่าจะอยากจะแนะนำให้กับกิจการชาไทยนะคะ ควรที่จะกำหนดเวลาชำระของลูกหนี้นะคะ หรือว่าควรให้ส่วนลดเงินสดค่ะ เช่น 2/10 นะคะ N/30 หรือว่าชำระใน 10 หรือว่า 15 วันนะคะ ได้ส่วนลดประมาณ 2% ค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นระยะเวลาเฉลี่ยในการ ชำระหนี้ค่ะ กิจการนะคะมีระยะเวลาในการชำระหนี้ถึง 28 วันค่ะ ซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยถึง 32 วัน ทำให้กิจการเนี่ยมีการจ่ายหนี้ที่เร็วเกินไปนะคะ หรือว่า กิจการเนี่ยต้องหาเงินมาชำระหนี้อะค่ะ ทำให้กิจการเนี่ย จัดหาเงินสดมาชำระหนี้นะคะ แต่ว่าอาจจะทำให้กิจการเนี่ยเสียประโยชน์ได้ เพราะว่าในช่วงเวลาที่มีเงินสดอะเราอาจจะไปจ่าย ไปหมุนอย่างอื่นได้อะค่ะ แต่ว่า กิจการเนี่ย ควรมีระบบในการจ่ายหนี้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นวันรับของนะคะ หรือว่า วันที่กำหนด ครบรอบวางบิลนะคะ แล้วก็กำหนดเวลารับเช็คอะค่ะ กิจการก็จะมี ทำให้กิจการทำให้ระยะเวลาการชำระหนี้ค่อนข้างนาน สามารถที่จะเอาเงินตรงนี้มาสามารถหมุนต่อได้ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นการวิเคราะห์ประสิทธิภาพในการดำเนินงานค่ะ โดยเริ่มจากอัตราส่วน รอบหมุนนะคะ ซึ่งกิจการเนี่ยใช้สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะคะ ไปสร้างรายได้นะคะ เพียง 0.80 เท่าค่ะ ซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมถึง 1 เท่านะคะ เพราะว่า สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนส่วนใหญ่เนี่ยก็คือ ที่ดินอาคารและอุปกรณ์ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์มากกว่า แล้วก็รองลงมาก็เป็นอาคารแล้วก็ที่ดินค่ะ จะเห็นได้ว่ากิจการเนี่ยใช้สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะคะ ไม่เต็มที่นะคะ หรือว่ามากเกินไปนะคะ แล้วก็อาจจะสร้างยอดขายได้น้อยกว่านะคะ แนวทางในการแก้ปัญหาก็คือ พวกเครื่องจักรหรือว่า สินทรัพย์ที่ไม่ได้ใช้งานจริงๆเนี่ยก็ควรที่จะขายออกไปนะคะ หรือว่า อาจจะกระตุ้นนะคะให้มียอดขายเพิ่มขึ้นนะคะ เพื่อที่จะได้ผลิตสินค้ามากขึ้น เพื่อที่จะให้อัตราส่วนนะคะดีขึ้นนะคะ เพราะว่า หากกิจการมีการผลิตสินค้าที่มากขึ้นนะคะ ทำให้เครื่องจักรเนี่ยมีกำลังผลิตมากขึ้น มีสินค้ามากขึ้นนะคะ อาจจะทำให้อัตราส่วนตรงนี้ก็คือมีค่าเฉลี่ยที่ เพิ่มขึ้นค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะเป็นอัตราส่วนรอบหมุนเวียนนะคะของสินทรัพย์รวมนะคะเท่ากับ 0.66 เท่านะคะซึ่งมีต่ำกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมถึงที่มีถึง 1.69 เท่านะคะเนื่องจากกิจการเนี่ยลงทุนในสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนค่ะก็ได้แก่พวก อุปกรณ์ที่ดินอาคารนะคะ ทำให้กิจการเนี่ยลงทุนในสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะคะส่วนใหญ่นะคะก็จะทำให้กิจการเนี่ยทำรายได้ของปีนี้นะคะ เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะแต่สำหรับสินทรัพย์หมุนเวียนนะคะมีการลงทุนค่อนข้างน้อยค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ จะทำให้กิจการนะคะขาดสภาพคล่องได้นะคะแนวทางในการแก้ปัญหานะคะก็คือ ควรลงทุนในสินทรัพย์ที่สร้างรายได้ให้ มากกว่านี้ค่ะ อาจจะเป็นการออกผลิตภัณฑ์ที่ใหม่หรือว่าอาจจะปรับสินค้าที่เข้ากับผู้บริโภคอะค่ะ ค่ะต่อมาก็เป็นอัตราส่วนรอบหมุนของลูกหนี้อะค่ะมีถึง 7.63 7.36 รอบนะคะซึ่งมีน้อยกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมที่มีถึง 14.60 รอบนะคะซึ่งถือว่าไม่ค่อยดีนักนะคะเพราะว่ากิจการเนี่ยมีความสามารถในการเก็บลูกหนี้ได้ช้าค่ะ อาจจะเป็นลูกหนี้ที่ยังไม่ถึงกำหนดชำระอะค่ะ จริงๆมันก็ไม่น่าเป็นห่วงมากนะคะแต่แนวทางการแก้ไขปัญหาก็คือพยายามที่จะขายสินค้าให้ได้หมดนะคะเพื่อที่จะได้เงินสดนะคะ มาหมุนเวียนนะคะหรือว่า ให้ส่วนลดแก่ลูกค้าค่ะเพื่อที่ลูกค้าจะได้มีแรงดึงดูดในการชำระมากขึ้นนะคะ ต่อมาเป็นอัตราส่วนรอบหมุนของสินค้าค่ะ ซึ่งมีอยู่ 6.93 รอบนะคะถือว่าได้น้อยกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมที่ตั้งไว้ถึง 24.33 รอบค่ะ ก็คือกิจการเนี่ยก็คือขายสินค้าได้ช้าค่ะ แล้วก็สินค้าคงเหลือค่อนข้างมากนะคะ อาจจะส่งผลให้สินค้าเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะหมดอายุหรือว่าเสื่อมสภาพนะคะก่อนที่ออกจากจำหน่ายนะคะทำให้สิ่งเหล่านี้ถ้ามีการเสื่อมสภาพนะคะอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายได้นะคะ แนวทางนะคะก็คือกิจการเนี่ยควรที่จะส่งเสริมการขายนะคะในช่วงฤดูหนาวเพราะว่ากิจการเนี่ยมียอดขายต่ำในช่วงฤดูหนาวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะส่งเสริมการขายในช่วงนี้เพื่อที่จะให้ได้ยอดขายที่เท่ากับฤดูร้อนหรือว่า เพื่อที่จะกระจายหรือว่า โอนสินค้าที่มีอยู่เนี่ยสินค้าคงเหลือที่มีอยู่เพื่อที่จะจำหน่ายให้ได้มากขึ้นนะคะก็คือไม่อยากให้มีสินค้าคงเหลือค่ะ ค่ะต่อมานะคะเป็นการวิเคราะห์ความเสี่ยงทางการเงินค่ะ 3.1 นะคะอัตรารวมหนี้สินรวมนะคะ อัตราส่วนหนี้สินรวมต่อสินทรัพย์รวมนะคะเท่ากับ 29.79% นะคะซึ่งมีค่าเฉลี่ยต่ำกว่า ค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมนะคะถึง 40.55% นะคะ ถือว่าค่อนข้างต่ำมากนะคะ เพราะว่ากิจการเนี่ยไม่มีความสามารถนะคะในการทำกำไรเพื่อที่จะนำมาจ่ายดอกเบี้ยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นหนี้สินหมุนเวียน แล้วก็หนี้สินกู้เงินกู้ยืมระยะยาวนะคะ ที่กำหนดชำระ ในปีหน้านะคะทำให้มีความเสี่ยงค่ะในการชำระหนี้นะคะ แนวทางในการแก้ไขปัญหานะคะ ก็คือลงทุน เพิ่มนะคะ เพื่อที่หากำไรมากขึ้นนะคะ หรือว่า อาจจะเป็นการกู้ยืมเงินระยะยาวนะคะ เพราะว่าจะได้ สามารถที่จะมีกำลังจะชำระหนี้ได้นะคะ แล้วก็มีดอกเบี้ยที่ต่ำค่ะ แล้วก็ความเสี่ยงในการชำระหนี้ที่น้อยลงนะคะ เพราะว่ามันไม่ต้องคืนเงินเร็วนะคะทำให้มีเวลาที่จะเอาเงินมาหมุนเวียนค่ะ